แม่ให้แอนเกิดมาทำไม
ไอแอนกับไอตองเนี่ยนะ มันอายุห่างกันตั้งเท่าไหร่
พี่แอนรู้จักความรักบ้างปะวะ เป็นบ้าเหรอ
ความรักมันก็เป็นแค่เรื่องของคนมีเงินแค่นั้นแหละ น้องเจนจะเข้าใจอะไร ก็บ้านน้องเจนมีทุกอย่าง
ชอบแอนใช่ป่ะเราอะ
เจนขอจองตัวพี่แอนนะ ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองสาววัยรุ่นในแฟลตตำรวจ ถึงแม้ทั้งคู่จะมีฐานะที่แตกต่างกัน แต่ความสัมพันธ์นั้นไม่เคยมีระยะห่าง จนวันหนึ่ง มิตรภาพของพวกเธอกำลังถูกท้าทายด้วยการเผชิญหน้ากับความจริงความรักและรสชาติของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แอนและเจนจะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ SF Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนัง หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าคริสNERDหนังไม่ได้เห็นด้วย หรือสนับสนุนเพศทางเลือก แต่คริสNERDหนังจะไม่โจมตีหรือดูหมิ่นประการใด หลังจากที่ผมชมจบ ผมรู้เลยว่าตัวอย่างหนังนั้นตัดขึ้นมาหลอกควาย ตัวอย่างหนังและตัวหนังจริง ๆ นั้นมี mood และโทนที่แตกต่างกัน ซึ่งผมชอบในส่วนนี้เป็นอย่างมาก การดำเนินเรื่องในเรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจความคิดของเด็กหรือวัยรุ่นในยุคสมัยนี้มากขึ้น ได้เห็นมุมความจริงต่างๆ ซึ่งผมเองก็เคยเห็นมาบ้างเหมือนกัน ตัวหนังทำได้ดีมาก คือการทำให้ผมเข้าใจตัวละครในทุกฝ่าย ตัวหนังมีความซีเรียสเป็นอย่างมาก แต่พล็อตเรื่องไม่ได้แตกต่างจากหนังเรื่องอื่น ไม่ได้แปลกใหม่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เรื่องราวของการสะท้อนสังคมในแฟลตตำรวจ มันเป็นพล็อตธรรมดาที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ตัวหนังทำให้ผมเข้าใจ แต่ไม่ได้ทำให้ผมอิน ตัวละครเจน เป็นตัวละครที่น่าหงุดหงิดและน่ารำคาญมากในช่วงแรก แต่สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาไม่ได้หมายความว่าหนังไม่สนุก หนังเรื่องนี้ทำให้เห็นมุมมอง และความอ่อนแอของมนุษย์ การเกลี่ยบทและการให้ความสำคัญของดราม่าของแต่ละฝั่ง เป็นสิ่งที่สมดุลมากทำให้ผมรู้สึกเข้าใจในทุกฝ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ดี และมีข้อคิดตัวเราควรตระหนักถึงสังคมรอบข้างและครอบครัว เพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานั้น มันจะสร้างเราขึ้นมา มนุษย์อย่างพวกเราไม่มีใคร perfect แต่เราจะประสบความสำเร็จได้เมื่อเราก้าวต่อไป หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon8 เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ